Wheatgrass มีส่วนช่วยในเรื่องของหัวใจได้ยังไง ก็ wheatgrass เนี่ยจริงๆแล้วประกอบไปด้วยวิตามินหลักๆก็คือ A วิตามิน C วิตามิน E ตัววิตามินพวกนี้เนี่ยก็เป็นสาร antioxidant นะซึ่งจะทำให้หลอดเลือดทำงานได้ดีขึ้น ก็ส่งผลต่อหัวใจสูบฉีดเลือดได้ดีขึ้นด้วย แล้วก็ยังสามารถเพิ่มในเรื่องของการเผาผลาญอาหาร เผาผลาญไขมันได้ดีขึ้น ตรงนี้เองก็ลดในเรื่องของความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดไขมันอุดตันในหลอดเลือดได้ นอกจากนี้นะครับ wheatgrass ก็จะมีแคลเซียม แมกนีเซียม และก็แมงกานีสซึ่งสารเหล่านี้เองจะไปช่วยเพิ่มการทำงานของกล้ามเนื้อหัวใจนะครับทำให้หัวใจสูบฉีดเลือดได้ดีขึ้น สุดท้ายเนี่ยตัว wheatgrass ก็มีคลอโรฟิลซึ่งคลอโรฟิลก็สามารถไปเพิ่มเม็ดเลือดแดงได้ครับก็ทำให้ตัวเซลล์ต่างๆเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นจากการที่มีเม็ดเลือดแดงไปเลี้ยง เพราะว่าเม็ดเลือดแดงก็นำพาสารออกซิเจน ซึ่งเป็นสารสำคัญที่ใช้ในการปฏิกิริยาสันดาปต่างๆ ในร่างกายทำให้ร่างกายเนี่ยสร้างพลังงานแล้วก็ทำงานได้ดีขึ้นโดยสรุปแล้วตัว wheatgrass นะก็จะสามารถช่วยให้หัวใจกล้ามเนื้อหัวใจทำงานดีขึ้นนะครับระบบไหลเวียนทำงานได้ดีขึ้นครับแล้วก็สูบฉีดเลือดได้ดีขึ้น ก็ทำให้ลดในเรื่องของตัวไขมันอุดตันในหลอดเลือดด้วย ก็จะทำให้หัวใจทำงานได้ดีขึ้นนะครับ